สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้พบกับอัษฎาวุฒิบอนสีนะครับ เดี๋ยวผมจะมาเปิดตู้ อีกตู้นึงให้ท่านผู้ชมได้ รับชมนะครับ ก็จะมาแบ่งปันนะครับ บอนสี อ่าต้น สวยๆกันนะครับ เดี๋ยวเราเริ่มต้นจาก เทวกรรมรังรักต้นนี้นะครับ เทวกรรมรังรักต้นนี้ เทวกรรมรังรักต้นนี้นะครับ ต้นนี้ให้อยู่ที่ พันแปดร้อยบาทนะครับผม วันนี้ จากราคา สองพัน กว่า เดี๋ยว ลงให้ครับผม เซลล์ลงให้เลยครับ วันนี้ให้อยู่ที่ พันแปดร้อยบาทนะครับผม เทวกรรมรังรักต้นนี้นะครับ ต่อมาก็จะเป็นไม้แยกหน่อนะครับ ไม้แยกหน่อ ท่าบางแก้วนะครับผม ท่าบางแก้วหน้าชมพูแล้วนะครับ นะฮะ ชมพูหวานแหววเลยครับ ไม้แยกหน่อต้นนี้ นะครับ ต้นนี้นะครับ เปิดให้อยู่ที่ พันแปดร้อยบาทนะครับผม ต่อมาก็จะเป็น เป็น ไม่ทราบชื่อนะครับ ต้นนี้เป็นบอนป้ายนะครับผม ก้านดำปิดเลยครับผม จะติดป้ายเหลืองครับผม นะฮะ ต้นนี้ให้อยู่ที่ เจ็ดร้อยบาทนะครับผม มีสองต้นนะครับ ต้นละเจ็ดร้อยบาทนะครับผม นะฮะ เป็น เศรษฐี หมื่นล้านนะครับผม ต้นนี้ เป็นไม้แยกหน่อครับผม ต้นนี้เปิดให้อยู่ที่ พันหกร้อยบาทนะครับผม ไม้แยกหน่อต้นนี้ เศรษฐีหมื่นล้าน หายากหน่อยนะครับ ทำจำนวนออกมาได้น้อยครับผม ต่อมาก็จะเป็น ณเมืองนนท์นะครับ ณเมืองนนท์ หวานชมพู ป้ายประมาณนี้นะครับผม ตัวนี้เป็นไม้แยกหน่อนะครับ ทีแรกผมว่าจะรอ อีกสักหนึ่งใบ อ๋อกำลังมาแล้วครับผม กำลังมาแล้วนะฮะ ตัวนี้เปิดให้อยู่ที่ สองพันห้าร้อย บาทนะครับผม สองพันห้าร้อย บาทครับผม ณเมืองนนท์ เทพสายลุงครับผม เทพสายลุงต้นนี้ สวยครับผม หลอดใหม่มาแล้วครับผม นะฮะ อันนี้ก็เป็นหลอดล่าสุดเขาแล้วครับ เทพสายลุงตัวนี้ ตัวนี้เปิดให้อยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อย บาทครับผม กาบดาราพันธ์นะครับ กาบดาราพันธ์ต้นนี้ครับผม ต้นนี้ให้อยู่ที่ เจ็ดร้อยห้าสิบ ครับผม ต่อมาเป็นบอนใบกลมใบถ้วยนะครับ ที่ว่าติดป้ายนะครับผม เป็นเพชร เพชร อะไรเนี่ยครับ เพชรวรากรนะครับผม ตัวนี้เพชรวรากรนะฮะ ตัวนี้เพชรวรากรให้อยู่ที่ วันนี้ลงให้เลยครับวันนี้ลงให้เท่าทุนเลยครับเอาไปเก้าร้อยบาทเลยครับผม นี่เป็นบอนป้ายนะครับผมบอนป้าย ด่างต้นนี้นะครับ ของเป็น เป็นเชื้อของเจ้าปอแก้วกับ เจ้าวังนะครับผม จะ เปิดให้อยู่ที่เก้าร้อยบาทเช่นกันครับผมวันนี้ นะครับ สวยครับผมป้ายประมาณนี้นะครับ อันนี้ฝากต้นนี้ต้นนะครับเป็นแม่หนุมานครับผมอยากให้ อยากปล่อยครับผม วันนี้ให้อยู่ที่ ห้าร้อยบาทนะครับผม ห้าร้อยบาทครับผมนางสวาหะไซส์นี้ครับผม เศรษฐีเมืองเพชรครับผม เศรษฐีเมืองเพชรป้ายประมาณนี้นะครับ นะฮะวันนี้ให้อยู่ที่ เก้าร้อยบาทครับผมเศรษฐีเมืองเพชร ไม้แยกหน่ออ่า พริกกับเกลือครับผม ต้นนี้ให้สองร้อยห้าสิบนะครับต้นนี้ก็ให้สองร้อยห้าสิบครับ พริกกับเกลือนะครับผม สองฝั่งโขงสองฝั่งโขง นะครับสองฝั่งโขงให้ห้าร้อยบาทครับผม ยอดมงกุฎไม้แยกหน่อนะครับผม ป้ายประมาณนี้นะครับผมหลอดใหม่ก็ป้ายนะครับ นะฮะ ต้นนี้ให้อยู่ที่ ไม้แยกหน่อต้นนี้ให้อยู่ที่ เก้าร้อยบาทครับผม แบ่งกันไปครับ เพชรเจ็ดสีเพชรเจ็ดสีนะครับเพชรเจ็ดสีต้นนี้ ด่างประมาณนี้นะครับผมด่างทุกใบครับผม วันนี้ให้อยู่ที่เก้าร้อยบาทเหมือนกันครับผมเก้าร้อยบาทนะครับ อันนี้เป็นศิลาหุ้มทองครับผม ศิลาหุ้มทอง หน้าสวยประมาณนี้นะครับเป็นไม้แยกหน่อผมเหลือไม้แยกหน่ออีกสองต้นนะครับศิลาหุ้มทองครับผม นะฮะใครต้องการก็คือผมเปิดให้ต่ำๆไปนะครับ วันนี้นะฮะ ผมเปิดให้อยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทไม้แยกหน่อสองต้นนี้นะครับ เป็นไม้แยกหน่อนะครับผม ครับ หน้าชมพู ครับ ติดโทนแดงด้วยครับผมนะฮะศิลาหุ้มทอง ก็ เดี๋ยวฝากตัวนี้ใบเป็นมันเลยครับ ผมได้มาในนามทิพวารีนะครับได้มาตั้งแต่เล็กๆครับผม ได้มาสี่ร้อยครับผมปล่อยหกร้อยแล้วกันครับ ติดป้ายประมาณนี้นะครับผม ทิพวารีต้นนี้นะครับผมขอหกร้อยนะครับต้นนี้ ใบเป็นมันแฟบเลยครับ <coughs> มณีวาสนานะครับมณีวาสนาสามร้อยบาทนะครับผม นะฮะ อันนี้ก็ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับพระพันวษาครับผม กลาโหมต้นนี้ก็เอาไป สี่ร้อยบาทพอครับผมวันนี้ลดให้ อันนี้ก็ฮกหลงป้ายนะครับ ใครอยากได้ก็ แบ่งให้ครับสองร้อยครับต้นนี้ อันนี้เป็นเจ้าหญิงนะครับ เจ้าหญิงหรือองค์หญิงไม่แน่ใจครับ อันนี้เอาต้นละสามร้อยห้าสิบนะครับมีสองต้นนะครับเจ้าหญิงครับ นะฮะเป็น ไทยอะไรไทยนิยมนะครับผมต้นละสองร้อยนะครับไทยนิยมต้นละสองร้อยครับไซส์นี้ ไทยนิยมต้นละสองร้อย อันนี้มิ่งมหามงคลครับต้นละร้อยห้าสิบนะครับผม องคุลิมานครับผมเก้าร้อยบาทนะครับองคุลิมานไซส์นี้ครับ ของไทยนะครับไม่ใช่ของอินโดครับผม นะครับ ของอินโดได้แล้วมั้งไซส์นี้ประมาณสี่ร้อยครับผม อ่าต้นนี้นะครับผม ต้นนี้เป็นพิจิตรใหญ่ขึ้นทุกวันแล้วครับ นะฮะพิจิตรผมไม่ได้ปล่อยนานแล้วครับผม ต้นนี้เอา เจ็ดร้อยบาทครับผม อันนี้เป็น เจ้าปอแก้วนะครับผม แล้วก็เดี๋ยวเก็บไว้ก่อนครับผมเอาไว้ ทำตั้งแม่นะครับ อ้าวหลอดใหม่ เพิ่งออกตู้นะครับ หลอดใหม่เขาครับไม้ ตัวนี้นะครับ สวยครับผม เขาจะติดป้ายนะครับ ตัวนี้ให้ผมให้อยู่ที่ วันนี้ให้อยู่ที่พันห้าร้อยบาทนะครับผม วันนี้ปกติขายอยู่ที่ สองพันกว่าอันนี้ให้ ครับ ครับเขาจะเป็น ยิ่งใหญ่ยิ่งป้ายครับ พันห้าร้อยบาทนะครับวันนี้ครับแบ่งกันไปครับ ก็เพชร ยอดปฐมนะครับ ต้นนี้นะครับ แต่บางส่วนก็บอกว่าเป็น เศรษฐีพันล้านนะครับผมอีกหน้านึงนะครับ เป็นเพชรยอดปฐมนะครับต้นนี้ผมจะปล่อยนะครับผม ที่ผมแคะหน่อไปเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะครับผม ก็หน่อเขาก็ไปเลยนะครับก็เลยจะเอาราคาลงให้นะครับผม ต้นนี้จะราคาลงให้อยู่ที่ สี่พันห้าร้อย บาทนะครับผม สี่พันห้าร้อย บาทปกติปล่อยอยู่ หกพันห้าร้อย นะฮะอันนี้ ได้หน่อเขาปล่อยออกไปได้ถัวได้แล้วครับผม สองหน่อ อันนี้ก็เลยลงให้อยู่ที่ สี่พันห้าร้อย นะครับ ใครต้องการ เหลือหัวเต็มๆครับผมผมไม่ได้แตะต้องแล้วครับเอาแต่หน่อออกไปขายแบ่งพี่น้องกันไปนะครับ เพชรยอดปฐมนะครับผม เท้า เท้าลำไผ่ต้นไซส์นี้นะครับเท้าลำไผ่ครับผม ครับวันนี้ให้ สองพันเก้าร้อย บาทนะครับผม สองพันเก้าร้อย บาท ครับ อันนี้เป็น หลอดใหม่ล่าสุดของเขานะครับโอ้โหก็ยังป้ายดุดันอยู่ แข็งแรงครับผม นะฮะ เดี๋ยวผมมา แนะนำต่ออีกสักนิดนะครับ เป็นเงินแสนนะครับ เงินแสนไซส์นี้นะครับ เงินแสนไซส์นี้สี่ร้อยห้าสิบนะครับ เงินแสนนะฮะ เมืองเกาะเกร็ดครับผม เมืองเกาะเกร็ดนะครับป้ายฮาประมาณนี้นะครับ วันนี้ให้อยู่ที่ปกติขาย สี่พันห้าร้อย วันนี้ วันนี้เซลล์ให้เลยครับผมเมื่อวานเป็นวันเกิดผมนะครับ อ่า เอาไป สามพันเก้าร้อย บาทนะครับเลขสวยๆ สามพันเก้าร้อย บาทนะครับ ไม้ของอาจารย์ปอต้นนี้นะครับ ไม้ของอาจารย์ปอต้นนี้ ให้อยู่ที่เก้าร้อยครับผมเก้าร้อยครับผม มีสองหน้านะครับผมอันนี้หน้าหวานแต่ติดป้ายครับผม เขาจะติดป้ายนะครับโตขึ้นจะสวยมากครับผม สองต้นนี้ครับต้นละเก้าร้อยบาท ก็วันนี้ออกแล้วครับผมมณีล้อมเพชรต้นนี้นะครับ มณีล้อมเพชรต้นนี้วันนี้เมื่อวานวันเกิดวันนี้ผมจะแบ่งให้นะครับนะฮะ ต้นนี้ให้อยู่ที่ สี่พันห้าร้อย นะครับวันนี้นะให้ สี่พันห้าร้อย ปกติผมเปิดอยู่ห้า ห้าพันห้าร้อย นะครับ มณีล้อมเพชรครับผม ครับ ก็ สี่พันห้าร้อย นะครับ ไวหน่อยนะครับ ต่อมาเป็นเพชรเจ็ดสีนะครับเพชรเจ็ดสีต้นนี้อยู่ที่ เจ็ดร้อยห้าสิบบาทนะครับผมรวมส่งให้นะครับ ศิลาหุ้มทองนะครับผมศิลาหุ้มทองป้ายฮาร์ปประมาณนี้นะครับ ต้นนี้ให้อยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับผม ป้ายชมพูทองนะครับผมนะ ป้ายฮาร์ปเลยครับผม ต่อมาต้นนี้นะครับ ต้นนี้ให้อยู่ที่ สองพันแปดร้อย บาทนะครับผม สองพันแปดร้อย บาทนะครับผมศิลาหุ้มทองหน้าเทพต้นนี้นะครับ สองพันแปดร้อย บาทนะครับผม ไม่ใช่หาได้ง่ายนะครับศิลาหุ้มทองนะครับ ต้นนี้นะครับ สองพันแปดร้อย นะครับให้วันนี้นะครับ ครับผม ครับ อย่าลืมกดติดตามอัษฎาวุฒิด้วยนะครับ เพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะครับ ศูนย์ เก้า สี่นะครับ เจ็ด สอง เก้า สี่ สาม แปด ห้านะครับผม เดี๋ยวยังไงเดี๋ยว วันนี้นานหน่อยนะครับเดี๋ยวผมจะกระเถิบมาตู้นี้ให้ครับผม เผื่อ ตอนเย็นจะได้ไม่ต้องลงอีกครับ นี่นะครับ เอามามหาเศรษฐีต้นนี้นะครับอาจจะไวหน่อยนะครับมหาเศรษฐีต้นนี้นะครับ มหาเศรษฐีต้นนี้ให้อยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทครับผมไซส์ใหญ่วันนี้ลงให้นะครับ อ้าวไอ้นี้มุกดาหารนะครับมุกดาหารต้นนี้ให้อยู่ที่หกร้อยห้าสิบครับผม อ้าวอันนี้ เป็น เพชร มีต้นครับผม เพชรวรากรนะครับผมอยู่นี่นะครับเก้าร้อยบาทนะครับผม อันนี้เป็น เจ้าปอแก้วกับเจ้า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 วังนะครับ อันนี้ให้อยู่ที่เก้าร้อยบาทครับผม โพแก้วสี่ร้อยครับผมโพแก้วนะครับ วันนี้มณีล้อมเพชรผมเลี้ยงมานานแล้วครับยังไม่ เอายอดมงกุฎนะครับผมหลอดใหม่เอาเข้ามาแล้วครับผม วันนี้ให้อยู่ที่ พันเก้าร้อยบาทนะครับผมต้นนี้ครับผมพันเก้าร้อยบาทนะครับ โอ้รอนานจัดครับอันนี้ถือว่ายังไม่ปล่อยครับ นะฮะ แต่จริงๆแล้วผมปล่อยอยู่ที่แปดร้อยห้าสิบนะครับตอนนี้ผมเปิดตู้ไว้นานจัดนะฮะ อ่ามหาเศรษฐีต้นนี้นะครับ ให้อยู่ที่เก้าร้อยนะครับไม้แยกหน่อ ผมพิมานต้นนี้นะครับผมพิมานต้นนี้ วันนี้ให้ แปดร้อยบาทครับผม ยอดมงกุฎต้นนี้นะครับ ไม้แยกหน่อครับผม ไม้แยกหน่อต้นนี้ยอดมงกุฎนะครับ ให้อยู่ที่พัน พันห้าครับผมนะครับ เพชรเมืองนนท์ครับผม เพชรเมืองนนท์ ต้นนี้นะครับหลอดใหม่โทนเหลืองเลยครับผม เพชรเมืองนนท์ต้นนี้ให้อยู่ที่ พันเก้าร้อยบาทครับผม เอ่อมงคลปฐมต้นนี้นะครับมงคลปฐมต้นนี้ วันนี้ให้อยู่ที่พัน พันแปด พันเจ็ดพอครับผม นะฮะอันนี้เป็น คู่ฝากของมงคลปฐม นะฮะ วันนี้ให้อยู่ที่พันห้าร้อยบาทครับผม น้ำผึ้งพระจันทร์ต้นนี้หลอดใหม่มาแล้วครับผม นะ งงหน่อยนะครับ เดี๋ยวผมหยิบให้ดูนะครับ น้ำผึ้งพระจันทร์นะครับ ต้นนี้นะครับ พันแปดร้อยบาทนะครับ อ่ายอดมงกุฎต้นนี้นะครับยอดมงกุฎต้นนี้สวย หลอดใหม่มาแล้วครับผม ต้นนี้ให้อยู่ที่พัน พันสองครับผม เพชรเมืองนนท์ต้นนี้นะครับเพชรเมืองนนท์ต้นนี้ ป้ายทับทุกใบครับผม ต้นนี้ให้อยู่ที่พันห้าร้อยบาทครับผม เทพอักษรานะครับเทพอักษราต้นนี้ เทพอักษราต้นนี้นะครับ อ่า ป้ายประมาณนี้นะครับ วันนี้ให้สองพันห้านะครับ ถ้าบางแก้วนะครับโอ้เปิดตู้นานนะครับถ้าบางแก้วหน้านี้นะครับ วันนี้ให้สี่พันเก้าร้อยบาทนะครับปกติแต่ก่อน สายนี้เกือบหมื่นนะครับ ชายชนนะครับผมชายชน หกร้อยห้าสิบนะครับหกร้อยห้าสิบครับดูหลอดแดงครับหกร้อยห้าสิบนะครับชายชน อันนี้เป็นเพชรสุวรรณโชคนะครับ หลอดใหม่มาแล้วนะครับหลอดใหม่นะครับเพชรสุวรรณโชคต้นนี้นะครับ ให้พันเก้าร้อยบาทครับผม เจ้าจักรพรรดิต้นนี้นะครับ ป้ายทุกใบนะครับ ต้นนี้ให้ห้าร้อยห้าสิบครับผม อ่า อันนี้ อาสงไขยนะครับอาสงไขยพันสองร้อยบาทนะครับ เทพอัศราต้นนี้นะครับ เทพอัศราต้นนี้ ต้นนี้ให้อยู่ที่เจ็ดร้อยห้าสิบนะครับ เจ็ดร้อยห้าสิบนะครับ สุดรักนะครับสุดรักด่างนะครับ ด่างประมาณนี้นะครับ วันนี้ให้อยู่ที่สี่ร้อยครับ ตัวนี้ลูกค้าเอาไปแล้วนะครับ เท้าฮิรันพลศูนย์นะครับ เป็นบอลป้ายนะครับ วันนี้ให้เก้าร้อยบาทนะครับ คมขวานเขียวนะครับคมขวานเขียวก็ วันนี้ให้เก้าร้อยบาทครับผม ยอดมงกุฎนะครับยอดมงกุฎ ยอดมงกุฎ ต้นนี้นะครับ สวยมากครับชั้นใบครับ แข็งแรงครับ เปิดตู้ไว้ตั้งชั่วโมงกว่าแล้ว สวยครับ ต้นนี้ขอพันเจ็ดนะครับ เทพอัศราต้นนี้นะครับ เทพอัศราต้นนี้ ต้นนี้ให้เก้าร้อยบาทครับ นี่คือ ทรัพย์เจริญนะครับ ทรัพย์เจริญเป็นบอลป้ายที่ หายากอยู่นะครับ ทรัพย์เจริญต้นนี้ ต้นนี้ให้อยู่ที่ พันสองร้อยบาทนะครับวันนี้ อันนี้เป็น ม่านเมคานะครับผมต้นนี้ สามพันสองร้อย บาทนะครับ พัทยาครับผมพัทยา พัทยาต้นนี้นะครับติดป้ายหน้าชมพูหวานสวยเลยครับ นะครับให้ดูชัดๆ ต้นนี้ขอ เจ็ดร้อยบาทนะครับ อันนี้เป็นณเมืองนนท์อีกต้นนะครับณเมืองนนท์ต้นนี้นะครับ ขอเก้าร้อยบาทนะครับ นี่ผ่าจากณเมืองนนท์แม่เขาสวยมากครับป้ายอันนี้ ประมาณนี้นะครับให้เก้าร้อยบาท เอาเทพอิสระอีกต้นนะครับ เทพอิสระนะครับ ต้นนี้ให้เจ็ดร้อยห้าสิบครับ อันนี้เป็น เอ่อ ของอาจารย์เอกอินดี้นะครับ ตัวนี้เป็นโอ้ผมลืมชื่อเขาไม่ได้ขายนาน เป็นเพชร เพชรเมืองราชครับผมเพชรเมืองราชขอโทษทีครับเพชรเมืองราชนึกนานไปหน่อยครับไม่ได้ขายครับ เพชรเมืองราชต้นนี้นะครับ ต้นนี้ให้อยู่ที่พัน มันเป็นไม้ใหม่นะครับหายากหน่อยให้อยู่ที่พันเจ็ดร้อยบาทนะครับ ถ้าบางแก้วนะครับถ้าบางแก้วสี่พันเก้านะครับผม นะครับ ศิลาหุ้มทองหน้าหวานๆอย่างนี้นะครับ ครับ ไซส์นี้นะครับต้นละพันห้าร้อยบาทนะครับผม เป็นชิ้นผ่าครับผม นี่ก็ ครับ นพเก้านะครับแปดร้อยห้าสิบนะครับ เศรษฐีสุพรรณนะครับผมต้นละ สี่ร้อยห้าสิบครับผม ครับฝากด้วยนะครับ วันนี้อาจจะ พูดไม่ค่อยเก่งนะครับผม ศูนย์ เก้า สี่นะครับเจ็ด สอง เก้า สี่ สาม แปด ห้านะครับผม สวัสดีครับ